พระธาตุชัยภูมิ
นี่พระธาตุชัยภูมิ เดี๋ยวนะปรึงปรึงน้องก็ยิ้มมาแล้ว ถึง เลี้ยวซ้ายออกจากมอหินขาวเลี้ยวซ้ายค่ะทุกคน ถ้าเลี้ยวขวากลับเข้าเมืองเนาะแต่ถ้าเลี้ยวซ้ายเราจะไปพระธาตุชัยภูมิ มีคนทางบ้านบอกว่าขอ inner คำว่าพระธาตุชัยภูมิหน่อยค่ะ หนึ่งสองสามพระธาตุชัยภูมิ <laughs> พี่อ้อมพูดด้วยสิเร็วๆหนูทำอยู่คนเดียวไม่ต้องให้พูดถามว่าไออ้อมไปไหนวันนี้โอเคเดี๋ยวได้เจอกัน <laughs> ลืม
นี่ไงลำมะพร้าว
เอาอีกแล้วทันไม่ทันทันไม่ทันไหนพี่อ้อม เต้น <coughs> พี่อ้อม <laughs> ยอมรับความผิดพลาดมาเดี๋ยวนี้
ก็นี่ไง ก็นี่ไง ก็นี่ไงเนี่ย
ไหนไหนโอเน <laughs> พระธาตุชัยภูมินี่ถึง
ขวา
เลี้ยวขวา เลี้ยวขวา เลี้ยวขวาพระธาตุชัยภูมิ เลี้ยวขวาจ้ะแม่ โอเค เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
อีก 500 เมตรเลี้ยวขวา
ไหนพี่โอมบอกว่าให้ตามรถตู้แล้วรถตู้ไปคนละทางกับเราโอ้ยพี่โอม เจ้านี่เนาะ
ขับต่อไปอีก 3 กิโลเมตร
นั่น3 กิโลเมตร สวยสวยสวย ฮอดแล้ว ฮอดแล้วพระธาตุชัยภูมิ เข้าลานจอดรถกันสาธุสาธุ
อีก 200 เมตรวิ่งตรงต่อไป
เข้ามา <laughs> ทางขวาคือทางขึ้นพระธาตุชัยภูมินะคะแต่นี้เป็นทางเข้าลานจอดรถและเราก็ไม่เคยได้พบเห็นความคึกคักอะไรมากมายขนาดนี้มาก่อน อย่างผิดหูผิดตาแล้วจ้ะ จะถึงทางขึ้นพูดก่อนได้ปะ โดนเบรกอีกแล้วอ่ะพี่อมเบรกไม่เข้าน้ำแล้วพี่อมก็เบรกไม่ให้แวะแผงลอตเตอรี่ เสียใจ
อยู่ในวัยคุณต้องสงบและสำรวมนะ
สวยจัง สวยมาก
อืม
ชอบแบบนี้ถ่ายก่อน ถ่ายก่อนนะแป๊บนึง ครั้งก่อนที่เรามาตรง บริเวณทางขึ้นเลยเนาะไปที่ดี ขึ้นมาถึง เดินมาอย่างเหนื่อยๆก็นั่งเลยจะได้ถ่ายรูปด้วย โอ้โห เกวียนใช่
หม่องเซาเมื่อยเขาเอิ้นว่าหม่องเซาเมื่อยแปลว่าที่พัก
แปลว่าอะไรอ่ะ หมองเซาเมื่อย
เออ
ที่พักนั่งแค่เหนื่อยเหรอ
ใช่
อะไรแบบนั้นเหรอ
ไปไหว้พระ
ชิมไหม
ร้านกาแฟข้างบนค่ะเห็นเขาบอกว่ารสชาติอร่อยเป็นร้านสวัสดิการข้างบน ต่อบุญ นะคะก่อนที่เราจะเดินเข้าไปไหว้พระนะคะ ก็จะมีจุดให้ถอดรองเท้าเก็บไว้ ถอดเกิบก็คือให้ถอดรองเท้านะคะ นี่ค่ะ เข้าไปไหว้พระข้างในก่อน นี่ หลังจากที่ไหว้พระข้างในโบสถ์วัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมา น้ำมนต์
ฝนไม่ได้ตกนะ อันนี้คือน้ำมนต์หลวงพ่อ
แดดกำลังออกมาเลย
แดดกำลังดีเลย
นี่อ่ะนี่ก็จะมีองค์ที่เราบอก
อันนี้มีสังฆทานนะตรงนี้
จะบอกว่าก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนเนาะเดี๋ยวเราจะไหว้เจ้าท่านเจ้าพ่อพญาแลก่อนที่เราบอกว่า
ใช่แต่พ่อพญาแลเข้าใจ
ที่จะมีในเมืองแต่ที่เนี่ยก็มีทำองค์ท่านองค์ใหญ่มากเหมือนกัน
ใช่
ก็คือเราสามารถมาไหว้ท่านขอพรได้ตรงนี้
และที่นี่มีเขาเรียกอะไรนะมีพระถุงพระถุง
นี่ รอบนี้ก็คือเราก็จะได้ทำบุญหล่อเทียน ใช่อ่ะ
อุ้ยเปียก
ก็ถือว่า
กรี๊ด
เราก็ได้ทำบุญ นี่ค่ะ
อ้าว
องค์ท่านเจ้าพ่อพญาแลทำบุญหล่อเทียน
มีเทียนหล่อเทียน
ใช่
ติดอยู่ติดอยู่แก๊สติดอยู่ แก๊สติดดาบนี้หนึ่งเล่มหรือหนึ่งคู่หนึ่งชิ้น
หนึ่งเล่มไป แล้วก็
ดาบหนึ่งนะคะ
ธูปแล้วก็พวงมาลัย
อ่ะพี่อ้อมดาบ
ธูป แล้วก็พวงมาลัย
ทูบค่ะ แล้วก็พวงมาลัย สาธุสาธุ อ่า ให้ได้สักอันเลยนะ
สามตัวตรงทำบ้าน เอาดิสร้างตำนาน
เราก็จะเดินขึ้นไปข้างบนพระธาตุเนาะซึ่งทางขึ้นก็สวยงามมากอ่ะแอร์ไป ไป
ฝนที่แบบโชคดีมากไม่มีฝนสักเม็ดเลย
เดี๋ยว
อากาศเย็น
นี่ข้างหน้า สวยมากค่ะ จะไปไหว้พระธาตุกัน
อะไรนะคะ
เราก็จะเข้าไปไหว้พระธาตุกัน
ขึ้นมา เธอ ฟ้าสวยมาก สวย
สวยมาก
สวยงดงามมากค่ะ
จะเป็นอะไรจ๊ะ
สวยสวยข้างล่าง
โอ้แดดมาเลยจ้า
ฟ้าสวย
สวยมาก
นี่ สวยมากค่ะ ท่านกำลังก่อสร้างเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราเดินดูจุดชมวิวก่อนเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูข้างในกัน
ลงตรงนี้ก็ได้
ข้างในเย็นมาก
ข้างในเย็นมากอากาศเย็นแล้วคือพื้นที่เดินเนี่ยเป็นน่าจะเป็นหินอ่อนที่แบบเย็นมากสบายเท้าสบายตัวสบายใจมาวัดแล้วรู้สึกเย็น
ส่วนในนี้เดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวหลังวัดกันซึ่งโดยหลักแล้วอ่ะก็คือเวลาที่วัดอ่ะก็คือข้างหน้าเขาเรียกว่าอะไรนะข้างจะมีแม่น้ำแล้วก็ภูเขาในที่เดียวกันเดี๋ยวเราจะไปพาไปดูว่าวิวข้างนอกกว้างแค่ไหนไป
ใช่ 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 ข้างนอกคือกว้างและสวยมากซึ่งปกติเรามาประจำ เปียกน้ำ ตรงนี้คือจะเป็นที่เราเห็นนั่นน่ะ เขื่อนลำปะทาว ที่เราขับรถผ่านมาเห็นแม่น้ำไหม นู้นน่ะคือจะมีเป็นช่วงๆนะช่วงนั้นคือทะเลหมอก
อันนั้นเราที่เรามาจาก มอหินขาวฝั่งนู้น
เห็นไหมโอ้โชคดีจัง อย่างที่บอกว่าฝั่งนี้ไม่ได้มีแต่ตรงนั้นโชคดีมากยังมีทะเลหมอกสวยมาก โอเคน้องอยากได้ตรงนี้
อ่ะเราก็ยังไงก็คือถ้าเผื่อใครมีโอกาสก็คือขอให้ได้แวะมาที่พระธาตุชัยภูมิเนาะนิดนึงอ่ะ
กันกันด้วย
ก็
ก็จบสถานที่ก็คือวัดพระธาตุชัยภูมินะคะก็คือถ้าใครที่มีวันหยุดหรือมีเวลาว่างและอยากหาสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบดีต่อใจเนาะก็แนะนำที่นี่จริงๆคือพระธาตุชัยภูมิเนาะ
อีกหนึ่งสถานที่ ได้ทั้งที่แบบว่าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ทั้งดูวิวธรรมชาติแล้วก็ได้อะไรเป็นที่พักใจแล้วเนาะ
ใช่ ธรรมชาติ อืม ทำบุญ
ทำบุญถ้าเปิดใครที่มีโอกาสที่มาเที่ยวแล้วก็
ค่ะ
ขอแนะนำอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวแล้วกันเนาะตอนนี้ก็คือสวยงามสวยงามจริงๆแล้วก็มีข้างหลังที่ท่านกำลังสร้างใหม่ด้วยตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จโอเค
ใช่ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวถ้าเผื่อเราได้ไปที่ไหนที่จังหวัดชัยภูมิอีกเดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้ทุกคน
ใช่ค่ะ
อีกทีหนึ่งจ้ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ สวยมาก ฝนจะมาแล้วจริงๆด้วยพี่อ้อม
ไป
ดูดิพี่อ้อมสวย ฟ้าสวย
นี่จ้ะไปเดี๋ยวเราก็เป็นสถานที่
เดินลงแบบเดินขึ้นหน้าหรือถอยหลัง
นี่จ้ะ มีทุ่งกระเจียว
มีทุ่งกระเจียวเพิ่มมาก่อนหน้านี้เรามาโอ้เย็นเย็นดีจังเลยนี่
เดินเท้า
ก่อนหน้านี้เราไม่เคยเรามาไม่เคยเห็น
เพื่อเลิกพ่อชัย
ตีเผื่อพี่อ้อมด้วย
ค่ะ
อ่ะให้พี่อ้อมตีด้วย ตีใหม่ สนั่นลั่นทุ่งโด่งดัง
ในทางที่ดีสาธุ
สาธุ
นี่ข้างหลังเราก็เพิ่งเคยเดินเข้ามาเหมือนกัน เพราะปกติเราก็จะไปข้างหน้า
เมื่อกี้เห็นทุ่งเห็นกระเจียวขาวอยู่ตรงนี้
นี่เหมือนเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยนะ อยู่ที่นี่แล้ว
แสดงว่าเขามีมาแล้วแต่เราไม่เคยเดินทะลุมาข้างหลัง
ไป นี่ทุ่งดอกกระดี ทุ่งดอกกระเจียวนี่ ที่จริงสถานที่ดอกกระเจียวก็ที่เที่ยวก็จะมีอีก ที่เราได้บอกไปแล้วเนาะคุณต้น
ใช่ใช่
ไปเรา
นี่ตรงนี้ ดอกกระเจียวที่แท้ทรูเดี๋ยวฝนกำลังไล่หลังมาแล้วนะคะ
ไป
ก็คือวันนี้เราต้องกลับลงไปข้างล่างแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรที่น่าสนใจในชัยภูมิ จะมาเที่ยวกันอีก พูดดังไม่ได้อยู่ในวัด
ไป
ต้องสำรวม
สาธุจ้า
ของฝาก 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 นี่ ของฝากเต็มเลยพวกเธอ เดี๋ยวไปดูราคา พี่โอ้มีทุเรียนด้วยนี่ของขึ้นชื่อ
5 โลร้อย
อะไรนะ
5 โลร้อยหวานเลย
5 โล 100เหรอ เอานะ กระทกลก กระทกลก
ของฝากจ้ะ
เขาไม่ขยับเลย
ไป
แบ่งครึ่งนึงก็ได้
ถึงบ้านตอนไหน
นั่นน่ะสิ ยังอยู่ที่ทุเรียนอยู่เลย
แวะทุกร้าน
ทุเรียนภูเขา200ทุเรียน2-3 วันสุก140จะตรงตามวัตถุประสงค์ เดี๋ยวลงไปดู เยอะแยะโนมงก็ยังอีกจ้ะยังไม่หยุดอีก
ยัง ของฝากจ้ะ
เรายัง
ฉันต้องได้
จนกว่าเราจะได้แก้วมังกรน่ะ เธอมาที่นี่เราต้องได้แก้วมังกรได้ลำไย
สับปะรด
ได้สับปะรดได้อะไรนะ สตอภูเขาแล้วก็ได้
จ้ะ
กระทกลก
สับปะรด
สับปะรดไป
เพราะว่าเฝ้ามาซะเนี้ยอันเฝ้า
ต้องปล่อยให้มันแดงก็ไม่แล้วค่อยกินได้หรือว่าจังไหน อันไหน
อันนี้ก็กินได้อยู่ค่ะแต่มันจะอมเปรี้ยวแน่
อันเนี้ยเหรออันนี้กินได้เลยไหม
ถ้าแดงจัดๆเข้มๆนะคะพี่
3 โล 100 สดสด
หวานก็เนี่ย
ชิมละ
กินเลยค่ะกินเลย